กว่าสี่ทศวรรษที่สำนักวิทยาบริการแห่งนี้มีการพัฒนาและเติบโตมาอย่างต่อเนื่อง จากห้องสมุดขนาดเล็กที่มีบริการสมาชิกไม่กี่ร้อยคน กระทั่งปัจจุบันสามารถรองรับการบริการสมาชิกนับหมื่น ด้วยประสิทธิภาพของเทคโนโลยีอันชาญฉลาด สามารถลดระยะเวลาในการให้บริการและอำนวยความสะดวกได้อย่างสูงสุด อันตอบสนองต่อความพึงพอใจของผู้ใช้บริการอย่างเต็มความสามารถ ทั้งนี้ด้วยประสิทธิภาพของการบริหารจัดการ ผนวกกับความสามารถอันหลากหลายของบุคลากรที่มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน ถือเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาให้ก้าวสู่การเป็นห้องสมุดแนวหน้าของประเทศ ในนามสำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม บุคคลที่สำคัญต่อการขับเคลื่อนองค์กรแห่งนี้ สมควรที่จะได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงาน ที่ช่วยวางรากฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาสำนักวิทยาบริการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อาจารย์ณรงค์ป้อมบุปผา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม อาจารย์ณรงค์ หนุ่มหล่อคมเข้ม เป็นที่กล่าวถึงของอาจารย์และนิสิตสาวในสมัยนั้น ด้วยความเป็นอาจารย์ นักวิชาการที่มีผลงานทางวิชาการและการวิจัยเป็นที่รู้จักในวงการอย่างกว้างขวาง ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหาร มอบหมายให้ทำหน้าที่สำคัญหลายตำแหน่ง อาทิ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัย รองคณบดีฝ่ายบริหาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคณะวิทยาการสารสนเทศ ในส่วนสำนักวิทยาบริการ อาจารย์ณรงค์เคยดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาทรัพยากร หัวหน้างานเทคนิค และหัวหน้าฝ่ายบริการ ครั้นว่างจากการสอน อาจารย์ณรงค์มักจะมาคอยดูแล กำกับ และให้การชี้แนะ ในการปฏิบัติงานแก่ชาวสำนักวิทยาบริการอยู่เป็นประจำ ด้วยความเป็นกันเอง ไม่ถือตัว ทำให้เป็นที่รักแก่ชาวสำนักวิทยาบริการ อาจารย์ณรงค์มักจะสร้างความประหลาดใจให้กับพวกเราเป็นประจำ โดยเฉพาะการมอบความสุขให้แก่ชาวสำนักวิทยาบริการในเทศกาลวันปีใหม่ของทุกปี แม้ว่าช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาด้วยภาระงานสอนที่เพิ่มขึ้น อาจารย์ยังอุตส่าห์หาเวลามาแวะเวียนเยี่ยมชาวสำนักบ่อยครั้ง
ให้ความจริงใจ
ปัจจุบันอาจารย์ณรงค์ดำรงตำแหน่งรองศาสตราจารย์ สาขาสารสนเทศศาสตร์และบรรณารักษศาสตร์ คณะวิทยาการสารสนเทศ สำนักวิทยาบริการขอมุทิตาจิตแด่รองศาสตราจารย์ณรงค์ป้อมบุปผา
บุญ น้อมใจพี่ให้มาพบ ได้
อาจารย์สายใจชุปวา เกิดเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เข้ารับราชการครูที่จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ต่อมาย้ายติดตามสามีสุดที่รักมาปฏิบัติงานที่สำนักวิทยาบริการในฐานะหัวหน้าฝ่ายพัฒนาวิชาการและบริการชุมชน หรือกลุ่มงานบริการชุมชนและส่งเสริมการใช้บริการในปัจจุบัน เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยความเป็นผู้ที่มีความสามารถในด้านการบริหารจัดการ จึงได้ไปช่วยบริหารงานหลายหน่วยงาน ภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม อาทิ กรรมการสภามหาวิทยาลัย ประเภทผู้แทนข้าราชการสายขอ สองวาระ เป็นผู้อำนวยการกองบริการการศึกษา เป็นเลขานุการบัณฑิตวิทยาลัย เป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายประกันคุณภาพ เป็นรองผู้อำนวยการโครงการจัดตั้งศูนย์ศาสตร์และศิลป์การเรียนรู้ทางการศึกษา และปัจจุบันเป็นรองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ
นครชัยศรีไม่ใช่สวย
ด้วยการเป็นกุลสตรีที่มีบุคลิกเข้มขรึม สุขุม เรียบร้อย ละเอียดถี่ถ้วน เป็นกันเอง มีน้ำใจแก่เพื่อนร่วมงานทุกคน อาจารย์ชอบทำบุญ และเข้าใจถึงจิตใจของลูกๆ ที่นำมาเลี้ยงทุกตัว อาจารย์สายใจจึงเป็นที่รักและเคารพของพวกเราชาวสำนักวิทยาบริการทุกคน ขอมุทิตาจิตแด่อาจารย์สายใจชุปวา คุณนิคมปัจฉิมมา เกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด เข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งนายช่างศิลป์
ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมือ
ด้วยเป็นผู้ที่มีแนวคิดและจินตนาการล้ำลึกที่หาตัวจับยาก ความเป็นกันเอง เป็นนักคิด นักสร้างสรรค์ มีอารมณ์ขัน จิตอาสา และเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือขั้นเทพ จึงได้รับมอบหมายภาระอันใหญ่หลวงที่สำคัญยิ่งต่อการบริการห้องสมุด ด้วยผลงานกิจกรรมสร้างสรรค์ การแสดง ศิลปะ และงานประดิษฐ์อันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผลงานการสร้างสรรค์นั้นได้รับรางวัล และสร้างชื่อเสียงให้แก่ชาวสำนักวิทยาบริการมาโดยตลอด เป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชน มหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นอย่างดีพี่นิคมหรือน้องนิคมจึงเป็นที่รักแก่พวกเราทุกคน ขอมุทิตาจิตแด่คุณนิคม ปัจฉิมมา ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ในรั้วเหลืองเทาแห่งนี้ ท่านทั้งสามได้ทุ่มเทความรู้ความสามารถในวิชาชีพอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ ถือเป็นรากฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาหน่วยงาน พัฒนาองค์กร พัฒนาสถาบัน และต่อการพัฒนาประเทศชาติสืบไป สำนักวิทยาบริการขอมุทิตาจิตแด่ทั้งสามท่านไว้ณโอกาสนี้
จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบาย สักกี่หมื่นวัน เพื่อรวมความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดีของเธอ ก็เกินที่ใครๆจะเข้าใจ จะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ จะเปลี่ยนเอาใครทดแทน สักกี่หมื่นคน ให้แทนเธอคนเดียวไม่มีทาง จะดีสักเท่าไร ฉันไม่เอาสักอย่าง ก็มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ